สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้นะฮะ อยากจะบอกว่าช่องนี้จะเล่นเกม แล้วก็เน้นความตลกเป็นหลัก เพราะฉะนั้นบางคอนเทนต์จะไม่ใช่เกมบ้างเนาะอาจจะเป็นแบบเล่นอะไร เขาเรียกว่าไร้สาระ <laughs> นะฮะ ซึ่งเกมส่วนใหญ่ก็จะเป็น Roblox แต่ว่าผมจะบอกว่ามันจะมีแบบบางเกมแบบเกมอื่นๆด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อาจจะมีแบบชีวิตจริง ซึ่งไอ้พวก IRL ในชีวิตจริงจะมีซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่า ไม่มีคลิปลง นั่นแหละ ชื่อซีรีส์นะ โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบแนวทางแบบนี้ อยากให้กดติดตามไว้นะฮะ เพราะว่า spoil ไว้ก่อนว่า ไม่ว่าผมจะเล่นเกมแนวตลกแนวฮาแนวหัวร้อน horror อะไรก็ช่าง ผม เป็นคนติดตลก ผมสามารถทำให้เกมผีเป็นเกมตลกได้ very good ปะ นั่นแหละอะไรประมาณนั้นแหละ แต่จะบอกประมาณนี้ สั้นๆนะฮะ โอเค แล้วก็มันก็ต้องมีแบบว่า
ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ไม่ผมจะไม่บังคับทุกคนทำกัน ถ้าเกิดชอบค่อยกด โอเคไหมไม่ผมไม่ได้บังคับใคร ถ้าเกิดชอบค่อยกดไลค์กดติดตามผมนะฮะ เพราะว่าผมจะทำอะไรนี้ไปยาวๆ ถูกต้องอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการตัดต่อมาไม่ดีก็ไปจัดการไปแผล <laughs> ผมไม่เกี่ยว บีบแม่งเลย สวย โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ support นะฮะ support ด้วยใจ support ด้วยเงินก็ดีเพราะว่าโทรศัพท์พังไปแล้วดีดูกดไม่ติดแล้วเนี่ย เฮ้ Google กูอยากจะบอกว่า <laughs> กล็อกมาเฉยเลย ผมไม่ได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวผมไอปิด noise suppression ให้ โอเค ได้ยินเนาะทีนี้ดีเบาๆ Hey Google play NCS music แต่ เห็นไหมขอบคุณมาก โอเค อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ของแถม โอเค พอก่อน